ทายคำแก้อะไรเอ่ยเตรียมตัว ห่มผ้า
แก้หนาว
ได้เลยจ้ะแค่นี้แหละค่ะ <laughs> ตอบโลดกันอยากได้
จึงจึง จุงไม่เอามาเอาทางนี้ดีกว่า
<laughs> สามค่ะ
เฮ้ หนึ่งอ่าหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองสามดึงดึง
มีหอดว่าเอา โอเค
ข่อยว่าแล้ว
ต่อนะคะ
ว้าว
พารา
แก้ไข
ได้หมดจ้ะแก้ไข้แก้ปวดอะไรได้หมด
ข่อยห้างว่าแล้วมันสิเป็นจักสารเท่าไหร่คะ
ขอ สามเหมือนกันจ้ะ ย้านแต่กันได้ลื่น
ต้ม
อืมยันแต่กันได้ลืม
ต่อนะคะ ทำส่วนที่ขัดข้องให้ดีขึ้น
แก้ไข
ถูกต้องค่ะ
หา
ห้าอะไรจ้ะ
เปื้อนหาพุดอ่ะ
อ่ะต้ม
แม่เธอกับเบิดตัว
ต่อนะ เมื่อได้ตามที่ขอไว้แล้วเราจึง
แก้บน
แก้บน
ยายเลี่ยนตอบก่อนจ้ะ
ได้นำกันเหรอโอ้บ่ได้เออ
บ่กันยังว่าเจ้าตอบก่อนโอ้ย
สี่จ้ะ
โอ
อุ้ยสี่อ้ยู่หนาหนึ่งสองสองสามสี่
โอเคใครไวก่อนคนนั้นได้นะ
ดึงดึง
เป็นการเอาคืนให้เขารู้ถึงความรู้สึกที่เราเสียใจ
แก้แค้น
ถูกต้องค่ะ
อ้า
นี่สามค่ะ
แค้นแล้วไม่ชำระ
สองสาม
ต่อนะ
ค่ะ
การกระทำเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดภัยร้ายจะมาถึงตัวเป็นความเชื่อแก้อะไร
แก้
แก้ยัง ยังวะ
เป็นความเชื่อใช่ไหม
ค่ะ
เอ่อ
ทำทำเพื่อไม่ให้เกิดสิ่งร้ายๆที่จะมาถึงตัวเองอะค่ะ
แก้เคราะห์
ไม่ใช่
แก้
ภาษาไทย
แก้ แก้แก้ยังวะ
ภาษาไทยแก้อย่างวะเดี๋ยวบอกให้ไพ่ไล่มาจากของ แก้อย่างวะ เอ่อ
แก้เคล็ดค่ะ
ถูกต้องค่ะแก้เคล็ดค
โอ้ ข่อยขึ้นบ่ออกมันอยู่
แก้เคล็
่ะ
ปากนี่
ดแก้เคล็ด
เออเอา
หนึ่งจ้ะ
ฮ่าฮ่านึ่งเหรอ
หนึ่งจ้า
หนึ่งก็มี หนึ่งก็มี
โอ้ยเนาะ
พูดเพื่อลบล้างความผิดของตัวเอง
แก้ตัว
ถูกต้อง เจ็ดปาดจบหรือเปล่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเกือบไปแล้วค่ะยายแปรเกือบไปแล้วจ้า
ต้ม หา
ช่วงนี้หาเสียงใช่ไหมคะ
ค่ะ
เลือกตั้งอะค่ะ
ค่ะ
เขาพูดอะไรในทีวีเขาแก้อะไรไม่รู้ในทีวี
แก้ตัวบ่คะโอ้บ่แม่นโอ้แก้ตัวไปแล้วโอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ่าแก้ปัญหาบ้านเมื้องบ่คะ
ไม่ใช่ค่ะ
อืม
อ่า
แก้
แก้ระบบ
แก้
แก้ระบอบ
แก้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 
ลองคิดดู
แก้
เอ่อ แก้เพชรโอ้บ่แม่น
แก้รัฐธรรมนูญ
ถูกต้องค่ะ
เออเออแม่นโอ้ย
มา
เอาใดวะ
ข่อยก็บ่
เขาเป็นข้าวกันยุ่นดิ
อืม
เอายังวะ
เอายังเก่ารถย้ายห้าจ้ะ
โอ้
ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้า
ต่อนะ
ค่ะ
จ้า
อาบน้ำ
แก้ผ้า
ได้จ้ะ
แก้ส่งเหรอ
ต้องอาบน้ำจะสิเอาตักขวด
จบไหม
อืม
สามจบเกมยายแปร
จบ
โอ้
ชนะค่ะโอ้โหไวมาก
จบเต็มเต็มเต็มจบจบ
ยิปปีค่ะ
มาเลยกะ
ทุบทุบ
เหลืออีกตั้งหลายคำถามเนี่ยไม่ได้ถามเลยไป
ระปับปับระปับปับระปับปับ
โอ้ยถามไม่ได้ละโต
ยายแปรครั้งที่หนึ่ง
ระปับปับมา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 หาหาหาเขากำลังหาหาอะไร
หมดเลยจ้ะ หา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 
หาเรื่องเหรอ
อืม
ตับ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 ห้ามาห้าร้อยมาบอกคือดอกเด้
มาเร็วมา
มา
อ
อืม
จริงๆค่ะ เฮ้ยว้ายได้เสยห้าร้อยแตก
เว้ย โอ้ยไม่อยากทั้งหาว
เป็นไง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 บัดนี้มันสีแห้งมันกะแห้งท่าเล่นสองร้อยมาเหลือกรรมการเหลือกรรมการแค่
มีฮอดหาว อืม มันหาวหาวหาว หาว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  สอง ได้สองสองมา
สรุปสรุปสรุปแต่ว่าเพราะว่าเจ้าใจเสียไล่หมาเฮาตัวนี้มันต้องได้
สองสองสองมา สองมาสองสองสอง ได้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 สองได้ได้ได้สอง
มาเห่ามาเห่ามาเห่า มาเห่ามาเห่ามาเห่า
มาทอสองมาสอง
เรียน มองบนไว้ลองเพลงคอยฟังแน่เอามวนมวน โอ้ย มาสองร้อยมาจอดจอด
ยี่สิบบาทจ้ะไม่เป็นไรยายแปรเลยอีกครั้งหนึ่งก็ให้ได้จ้ะสองร้อยมาหรือเปล่ามา
โอ้ย ลองบ่ออกดอกคันได้หน่อย
สองร้อยมาไหม
สาธุ
สองร้อยมาไหมอาจจะหนึ่งหน่อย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 
นังไงอาตะนังไงอาตะนังไงอาตะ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 
เฮ้ยเฮ้ย ได้อีหลี ได้อีหลี
โอ้ยคุณหมานแท้
โอ้
อาตะนังในละอาตะนังในอาตะนังในนังใน
เจอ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 
เออ